สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแป๋มนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ไปกันเลยค่ะ
ข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายเมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ
กดไลค์กดติดตามช่องครูแป๋มด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย